ซุงโมโหจัดซัดเดือดอุงเอิงสตรอเบอรี่ค่ะหลังโกหกว่าขอโทษเพื่อนแล้วแต่ความจริงยังไม่ได้ขอโทษค่ะพร้อมกับฝากเตือนไปถึงอุงเอิงนะคะว่าถ้ายังไม่ขอโทษเนี่ยจะออกมาแฉให้หมดเปลือกค่ะ กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่พูดถึงมาตลอดหลายวันค่ะสำหรับอุงเอิง SPD ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นชนวนในการทำให้แก๊ง SPD แตกหักค่ะเพื่อนๆในแก๊งอย่างซุงเต้ยูสามและแบงค์ค่ะก็ทยอยออกมาด้วยความอัดอั้นตันใจที่สะสมมานานกับนิสัยและพฤติกรรมของอุงเอิงค่ะที่กระทำไม่เหมาะสมมาตลอดที่ผ่านมาซึ่งจากที่อัดอั้นสะสมมานานอยู่แล้วค่ะด้านอุงเอิงก็ได้ทำให้มันแตกร้าวยิ่งกว่าเดิมด้วยการพาเพื่อนที่เป็นแฟนเก่าของ ยู เอส พี ดี ค่ะเข้ามาย้ำจิตใจไม่นึกถึงหัวจิตหัวใจกันเลยค่ะทั้งที่ยูกับครีมไลท์เพิ่งเปิดตัวคบกันเองแถมยังแคปภาพจากคลิปเก๋ไก๋ค่ะมาแปะใส่คลิปของตนเองโดยไม่ใส่เครดิตเข้าไปอีกค่ะซึ่งทางด้านชาวเน็ตค่ะก็ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์พร้อมกับขุดพฤติกรรมต่างๆของอุงเอิงออกมาแฉยับกันเลยทีเดียวค่ะกระแสโจมตีอุงเอิงอย่างหนักหน่วงจนเจ้าตัวค่ะได้ออกมาขอโทษผ่าน ไอ จี Story ว่าขอโทษกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจากที่เอิงไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนทำให้เกิดผลกระทบต่อคนที่เอิงรักและทุกคนที่เกี่ยวข้องหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเอิงไม่สบายใจมากๆและได้รีบขอโทษเพื่อนๆและทุกคนที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวแล้วในทันทีและได้พูดคุยกันแล้วเอิงขอยอมรับผิดและจะนำเหตุการณ์นี้ไปเป็นบทเรียนต่อไปค่ะพร้อมกับปิดท้ายด้วยการขอบคุณ เอฟ ซี หลังจากที่ออกมาขอโทษแล้วค่ะก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมก็โดนโจมตีอย่างหนักอีกลูกใหญ่ค่ะเมื่อซุงค่ะได้แท็กทีมซ้อการ์ดออกมาไล่แฉอุงเอิงประมาณว่าเที่ยวไปบอกทุกคนว่าขอโทษเพื่อนแล้วแต่ยังไม่ได้คุยและไม่ได้คำขอโทษสักคำโทรถามเพื่อนทุกคนก็ยังไม่มีใครได้คุยทำเป็นเอาเบอร์แปลกโทรมาเพื่อให้เขารับแล้วมาบอกว่าคุยแล้วแถมยังเคยทำลูกน้องซ้อการ์ดร้องไห้แต่กลับหลบหลังให้สไปร์ SPD มาเคลียร์ให้แทนค่ะและยังบอกอีกว่าสไปดูเหมือนคนโดนทำของใส่อีกด้วยและฝากเตือนไปถึงอุงเอิงค่ะถ้ายังไม่ออกมาขอโทษจะแฉอีกหลายเรื่องที่เคยทำนั่นเองค่ะ
คือเห็นเพื่อนผมไปไปเที่ยวอ่ะไม่ได้ คือเขาก็ไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องนี้ไงแต่หมายถึงว่ามัน มันยังไม่โอเคแล้วกัน ขอโทษคือมันไม่ไหวจริงๆไม่ต้องไม่เป็นไร
โอ้ไม่ไม่ไม่
ขอปรับอารมณ์ก่อน
มา
มา นั่นแหละครับทุก
ไม่มันมันไม่ถูกต้องมึงพูดดิมันมันไม่ถูกต้องจริงหรือเปล่า
จริงจริง
ก็เนาะ
จริง
ก็เหมือนกันอุ้ย
แค่นั้นแหละอะไรที่มันไม่ถูกต้องไง
ครับทุกคนฝากไว้ให้คิด <laughs> กูไม่รู้จะจบไงอะทุกคนครับ ครับผิดถูกว่ากันไปเนาะอืม นั่นแหละครับทุกคน
แค่แค่นั้นทุกคน ไม่ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีอะไรกับไอซ์คือคือผม คือ ไปมันโดนอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกันก็เพื่อนผมก็แปลกไปอ่ะคือผมก็ไม่ชอบก็พูดตรงๆก็คือไม่ชอบ จริงๆคือเหมือนเหมือนโดนเล่นของหรืออะไรวะคือกูไม่รู้มันเป็นอะไรของแม่ง
ใจเย็น
แต่แค่นั้นแหละ
อืม
สงสารเพื่อนกูไอ้ไปด้วยกูว่าสงสารคือแม่ง
ไม่ไม่ใช่แค่เพื่อนมึงก็เพื่อนพวกเราด้วย
อ่าเพื่อนเหมือนกัน
เออเพื่อนมึงด้วยเพื่อนกูด้วยเหมือนกัน
ถูก ทุกคนรักไปเป็นห่วงเหมือนกัน
เออ
ใช่ คือไม่คือถ้ายังยังไม่ได้ take action อะไรกับคนที่เสียหายอ่ะผมก็จะ ออกมาอีก
เฮ้ย
ผมพูดแค่นี้แหละมันไม่ถูกต้อง
อืม
ด้านซุงค่ะยืนยันว่าอุงเอิงเนี่ยยังไม่ได้ขอโทษใครทั้งสิ้นค่ะ แล้วสรุปที่อุงเอิงโพสต์ว่าขอโทษอุงเอิงขอโทษเพื่อนคนไหนคะ